ชิลไลฟ์ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ชื่ออารยะเสนาคุณ ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าตู่ เพื่อนๆเขาก็จะเรียกตู่ แต่ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเขาก็จะเรียกลุงตู่ <laughs> อายุ 59 ปี
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะอาชีพ
เป็นนักวิชาการโสตทัศนศึกษา สังกัดสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แรงบันดาลใจก็เป็นคล้ายๆกับเป็นเป้าหมาย หรือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะคิดอยากจะทำ ครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย สำหรับแรงบันดาลใจของส่วนตัวแล้วที่ คิดไว้เนาะ ก็ มันก็เหมือนกับ สิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดความสำเร็จ แรงบันดาลใจเมื่อก่อนเนาะอยากจะเป็น นักวิชาการเนี่ยแหละจริงๆถ้าเป็นในอดีตเนี่ย เราก็จะ มุ่งเป้าไปที่การเป็นอาจารย์ไปเป็นครูเสียส่วนใหญ่ นะครับซึ่ง พอ ผ่านไปสักช่วงหนึ่งแล้วคำว่านักวิชาการมันก็เริ่มเข้ามา ในตัวนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่แตกต่างกันระหว่างนักวิชาการกับทาง ครูหรืออาจารย์
อ๋อ
นะครับ แรงบันดาลใจตอนนี้เนี่ย ถ้าเทียบอายุแล้วเนาะ ก็เป็นช่วงปลายๆของ การทำงานแล้ว ก็จะย่าง60ซึ่ง ในเรื่องของงานการเนี่ยก็คงจะ ทำมาเยอะเพียงพอแล้วนะครับในแรงบันดาลใจที่พูดถึงที่คิดไว้ตอนนี้ก็คืออยากจะ ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับใช้สังคมบ้าง ถ้าสังคมต้องการ นะครับเพราะว่าโดย ประสบการณ์หรือโดยวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานมาก็ น่าจะมีประสบการณ์เพียงพอที่จะ ถ่ายทอดหรือว่า ช่วยดูแลสังคมได้ ในส่วนที่ตัวเองถนัดนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่พอที่จะช่วยได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆแต่ว่า ในเรื่องของงานที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราก็ได้ทำ ประโยชน์ให้กับราชการมาระยะหนึ่งแล้วนะก็คิดว่าน่าจะเพียงพอหรือสมบูรณ์ตามอายุตามวัยที่ทางราชการได้กำหนดไว้ครับ แรงบันดาลใจของตัวเองนี่มาจากพื้นฐาน ของการใช้ชีวิตอะเนาะ มันก็เริ่มจากตั้งแต่พื้นฐานทางด้านครอบครัว นะครับพื้นฐานทางด้านสังคม พื้นฐานทางด้านวิชาชีพ นะครับที่สะสมประสบการณ์ของเราแล้วก็ จากประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่ต่อยอดไปพัฒนาในสิ่งที่เราต้องการได้นั่นก็เป็นการที่ได้มาซึ่งแรงบันดาลใจที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตครับ ถามว่าใครนี่คงจะตอบเป็นตัวบุคคลไม่ได้เนาะเพราะว่า ในประเด็นใน จุดโฟกัสที่เราจะพูดถึงแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ช่วงแล้วแต่วัยแล้วแต่สถานการณ์ นะครับซึ่งตัวนั้นก็คงระบุตัวตนไม่ได้แต่ว่า จะบอกได้แค่ว่าคือแรงบันดาลใจ ที่ประสบผลสำเร็จ อ้างอิงใครไหม โดยจะอ้างอิงจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ แล้วก็นำมาปรับ ต่อยอด แล้วก็นำไป ทำนะครับเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นตามที่เราต้องการนะครับเป็นเคสไปนะครับซึ่งมันก็หลากหลายนะครับหลากหลายนะครับ สิ่งไหน อันแรกเลยก็คือการเรียนรู้ นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ทราบเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุจุดมอบเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายนั้นได้นะครับดังนั้นเนี่ย การเรียนรู้ก็จึงเป็นบันไดที่สำคัญนะครับในการที่จะ นำแรงบันดาลใจให้มาสู่ความสำเร็จของตนเองได้ แรงบันดาลใจที่ทำได้จริง สำเร็จสำเร็จสำเร็จได้แน่นอน ครับเพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ย มันอยู่กับว่าเราจะ ไปสู่ความสำเร็จนั้นยังไงเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นปัญหานะถ้าพูดถึงว่าแรงบันดาลกว่าจะไปถึงตรงนั้นนะมันก็จะมีปัญหา1 2 3 4ซึ่งเราก็อาจจะต้องแก้ปัญหาสิ่งเหล่าเนี้ยเพื่อที่จะให้ประสบผลสำเร็จของเรา นะครับ มันก็เป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วนะครับซึ่งคงไม่ถือว่าเป็นประเด็นที่คิดว่าไม่สำเร็จนะครับ การที่ได้ อยู่ แล้วก็ได้ทำงานได้เรียนรู้ กับเพื่อนกับสังคม กับสิ่งรอบข้าง ที่มี กัลยาณมิตรต่อกันนะครับแล้วก็มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนประสบผลสำเร็จ แล้วก็ ทำให้แรงบันดาลใจของเราเนี่ย เกิดภาวะที่เกิดความภาคภูมิใจด้วยนะครับ
อืม
หลังจากที่เราได้ดำเนินการหรือว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับกลุ่มคนเหล่านั้นนะครับ ได้นะเพียงแต่ว่า เราจะรู้ไหมว่าเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดา
อา
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะมีประสบการณ์หรือว่า มีทักษะที่แตกต่างจากเรา ซึ่งอาจจะ เป็นแรงบันดาลใจให้เราที่อยากจะ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาสิ่งที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อืม
นะครับซึ่งก็คิดว่าต้องสามารถเอื้อกันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเขา วิเศษยังไงนะครับที่สามารถที่จะช่วยเราได้ยังไง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากที่เราจะได้เรียนรู้จากคนทั่วไป นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยถ้ามี เวทีหรือว่ามี กิจกรรมอะไรต่างๆที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ย เขาอาจจะ เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราแล้วก็ช่วยให้เราประสบสำเร็จตามที่เราต้องการได้ อันนี้ต้องให้คนอื่นตอบหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถามในส่วนของประสบการณ์ของตัวเองเนาะ
อุ๊ย
ก็น่าจะเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่อาจจะมีใครสักคนที่เขาสนใจนะครับ ที่สามารถที่จะ มาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ช่วยเหลือกันให้เขาประสบผลสำเร็จได้ ซึ่งถ้าถามว่าจากประสบการณ์ ผู้ที่มีอายุมีช่วงวัย ที่แตกต่างมีประสบการณ์เยอะๆนะครับมีการทำงานที่หลากหลายหรือว่ามีทักษะวิชาชีพหรือว่าทักษะชีวิต ที่เขาผ่านมา ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนหนึ่ง ที่สามารถที่จะ ช่วยสร้างช่วยเสริมช่วย support ช่วยให้คำแนะนำ กับคนกลุ่ม นั้นได้ ตัวเองสำหรับตัวเองก็คิดว่าได้ ในสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์ครับ
หรือว่าถ้าในมุมมองแบบในครอบครัวแบบว่ารุ่นลูกรุ่นหลานที่คิดว่าตัวเองสามารถเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของพวกเขาอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
อืม น่าจะเป็นแบบอย่างได้ ได้ครับได้เพราะว่า จาก พ่อแม่ที่เราเคยเพิ่นที่ท่านได้สั่งสอนเรามาเนาะ เราก็ได้แบบอย่าง จากท่านท่านก็ถือว่าท่านเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ในการใช้ชีวิต นะครับในการทำงาน ในการทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่ผ่านมา เราก็ได้แบบอย่างจากท่านมาสำหรับตัวเองแล้วน่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบอย่างหนึ่งสำหรับลูกหลานต่อไปในอนาคตได้เพราะว่า จากประสบการณ์หรือว่าจาก บทเรียนชีวิตที่ผ่านมา ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มี ข้อขัดข้องใดๆสำหรับการใช้ชีวิต ทั้งอาชีพทั้งครอบครัวนะครับทั้งการอยู่ร่วมกับสังคมพวกเนี้ย ก็น่าจะเป็นแบบอย่างแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดได้ ในรุ่นหลังๆนะครับ ไม่ยาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองจะยอมรับ แล้วก็นำมาปฏิบัติ อย่างไร นะครับถึงแม้ว่า สิ่งที่เรานำมาเนี่ยบางที อาจจะประสบผลสำเร็จหรือไม่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเรา สามารถที่จะ ทำได้มันก็ต้องทำได้นะครับ ก็สำหรับคนธรรมดาเนาะ ก็อยากให้เปิดใจนะครับ เปิดใจแล้วก็เรียนรู้ รับรู้ แล้วก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับแล้วก็พยายาม สร้าง คุณค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ หาวิธีการที่จะประสบผลสำเร็จ ตามที่เราต้องการให้ได้นะครับอย่าไปท้อนะครับอย่าท้อ ก็ไม่ได้วิธีการหนึ่งก็ต้องมีวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่า คนธรรมดา นี่แหละเป็นคนที่ไม่ธรรมดาครับ